คนคุยอ่ะทำอะไรได้บ้าง
ก็คุย
แค่นั้นเหรอ
อืมทำอะไรได้อะ
ก็แบบไปดูหนังอะไรแบบนี้ไง
ไม่ไม่เคย
แล้วเคยทำอะไร พาไปห้องเลย ฮัลโหล
เหรอ
บอทปะเนี่ย
ได้ยินไหม
โอเค ได้ยินได้ยิน
ฮะ
ไม่ถามถามว่าบอทหรือเปล่า
ไม่บอส
ฝีมืออะบอทแต่มงกันบ้านไม่ทำนะ
ไม่ทำ
ทำไมอ่ะ
เอ้า
เด็กไม่ดี ตีตูดเลย ลงเมืองไหนเนี่ย
ไหนก็ลงเหอะ
ไม่รู้ว่าแบกด้วย
โอ้ยลงลงอะไร
อันนี้ชื่อพลอยเหรอ อ้าว ฮัลโหล
ฮะ
อันนี้ชื่อพลอยเหรอ
ใช่
อยู่ชั้นไหนแล้ว
มสาม
มสามเป็นไง
ใช่
กันบ้านเยอะไหม
อะไรฟังไม่รู้เรื่อง
กันบ้านอะเยอะเปล่า
เยอะ
เราไม่ทำอ่ะ
ยังไม่ถึงเวลา
<laughs> มีความยังไม่ถึงเวลา
อืมใช่
สรุปไม่ทำ
สรุปไม่ทำ
ทำให้เอาเปล่า
ไม่เป็นไร
ก็ดีแล้วล่ะ ขอให้โดนครูตี
เดินเลยครูไม่ตีหรอก
โอ้โห อันนี้อยู่กลุ่มไหนเนี่ย เอ บี
ดี
อ่ะแสดงว่าวันนี้ก็ไปเรียนใช่ไหม
ไม่ได้ไปไปพรุ่งนี้
อ้าว โดดเหรอ
ไปพรุ่งนี้
อ๋อ
วันนี้เป็นของเอ
อ๋ออ๋อเหรอ โดดก็บอก อย่ามาโม้
เอา
เด็กอะไรวะ โอ้โห
อะไร
โดดเรียนอ่ะ ประจาน ประจาน
พูดตรงไหนนะ
เดี๋ยวเอาไปลงเพจ โดน โดนแน่ ไม่ต้องห่วง
ใจเย็น
เจอกัน อุ้ย เนี่ย เดี๋ยวเห็นข่าวเลย เด็กมสาม กันบ้านไม่ยอมทำ แถมโดดเรียน รู้ปะเนี่ยว่าพ่อแม่ส่งมาเรียนเนี่ย เสียตังค์ตั้งกี่บาท
อะไรไม่ได้โดด
อย่า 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 อย่า
ก็อยู่นี่ไง
อะไรอยู่นี่
คุยกับแม่
อ๋อ ฟ้องแม่แน่ แม่ น้องพลอยไม่ทำกันบ้าน แล้วไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปไหน
ที่ไหนก็อยู่โรงงานเนี่ย
อ๋อเหรอ เห็นมันอยู่ไกลกัน
กระเทยไปเนี่ย
เอ้ย ชอบผู้หญิง ทำไมเสียงมันกระเทยตรงไหน
เหมือน
โอ้โห เหมือนผัวมากกว่าเป้า อุ้ย เราเล่นเราเล่น
ไม่มีปืนเลย
เอาเปล่า
ไม่เอา
แล้ว แล้วก็มาบ่นนะ เดี๋ยวตบ เดี๋ยวตบ
อะไร มาเรียน
เนี่ยเห็นไหม แม่ด่าแล้ว หนีเรียน
ไม่ใช่ป้า
เอา
เอาหมีแพนด้าใครมาอยู่นี่เนี่ย
ของเราเองแหละ
เก็บมันด้วยแต่มันหลง
เดี๋ยวสอนกันบ้านให้เอาเปล่า
หมา
เดี๋ยวนะ อันนี้อยู่ อันนี้อยู่จังหวัดอะไรอะ
กำแพง
เฮ้ย ใกล้ๆกัน นี่อยู่กรุงเทพ
ใกล้มากเลย
ใกล้ชิบหายเลยอะ อยู่มสามนี่ หาแฟนได้ยังเนี่ย
ยัง
โอ้ย ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง
หายากอ่ะ
หรอ
มีแต่คนคุยไม่มีแฟนเลย
โอ้โห สับรางเก่งนะเราอะ
ไม่เก่ง
เราแล้วเคยคุยแบบเยอะสุดอะแบบทีเดียวเลยอะกี่คนอะ
อะไร
แบบคุยทีเดียวอะกี่คนแบบคุยซ้อนอะกี่คน
คน คนเดียว
โอ้โหทำพูดเลยแม่เสียงเบาเลยบอกคนเดียว
คุยคนเดียวไม่เคยคุยแบบทีเดียวสองคนอ่ะ
อ่าเหรอ แต่เคยแบบคุยทีเดียวแบบห้าหกคนอะไรแบบนี้เหรอ
ใช่
อุ้ย
<laughs> คุณเล่น
พูดความจริงก็บอก
เอ้า
อย่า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 มาโกหก
ไม่ได้คุยขนาดนั้น
ตั้งแต่โดดเรียนแล้ว
ไม่กล้าคุยหรอกกลัวเกม
เดี๋ยวนะเกมนี่เขาหรือเรา
เรา
อ้าวอะไรวะทำไมต้องคุยเยอะด้วยอ่ะ
ไม่ได้คุยเยอะก็บอกว่าไม่ได้คุยเยอะคุยแค่คนเดียว
เหรอจ๊ะเน่ เน่ อ้าวแล้วแล้วเคยมีแฟนยังเนี่ย
ไม่เคยมีเลยอ่ะ
โอ้โหใช่เหรอเนี่ยเสียงเสียงแบบคนน่าเชื่อถือเลยอ่ะ
มีแต่คนคุยไม่เคยมีแฟน
อ๋อแล้วแล้วแล้วคนคุยนี่ทำอะไรได้บ้าง
ฮะ
คนคุยอ่ะทำอะไรได้บ้าง
ก็คุย
แค่นั้นเหรอ
อืมทำอะไรได้อะ
ก็แบบไปดูหนังอะไรแบบนี้ไง
ไม่ไม่เคย
แล้วเคยทำอะไรพาไปห้องเลย โอ้ยคนเราอะเนาะ
คุย
อ๋อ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 แล้วไปแล้วไป ไอ้ยระหว่างบาเลตกับ เอ ดับเบิลยู มันอันไหนแรงกว่า
รู้ไม่เคยเล่น
โอ้โห นี่ก็ไม่เคย <laughs> เล่นเหมือนกัน
ก็ไม่ต้องเล่นสิ
เอ้าทำไมต้องไล่ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไมต้องไล่ด้วยอ่ะ
ไล่ตอนไหน
เมื่อกี้ไงนี่ก็ไม่เคย <laughs> เล่นเหมือนกัน
ก็ไม่ต้องเล่นสิก็ไม่ต้องเล่นสิ
ไล่บอกไม่ต้องเล่นเสียใจว่ะ คุยก็เยอะเอ้ยเย็ดแม่เอ้ย
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
บา ไหนมันอยู่ไหน
เนี่ยตั้งติดตั้งไอวอลระวังนะ ไหนวะ
มันมีอื่นไหม
มีดิ ยิงไอวอลมันได้ไหมมันแตกปะวะ
เออ แต่ก็
ใครแตก
ไปไหนก็ไม่รู้
อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละมันอยู่
นั่นนั่นนั่นเห็นมันละ
บุกเว้ย
มันอยู่ตรงก้อนหิน
ไหนวะ เฮ้ยรีบรีบไปไหนอะ ปาระเบิดก่อน
นู่นนู่นมันอยู่นู่นอยู่นู่น
นู่นนี่คือตรงไหนอะ
ข้างหน้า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 เรา
โอ้โห ไหนขอดูหน้าหน่อย
<laughs> อะไร
น่ารักจัง มาดิ
มีปืนชาร์จไหมน่ะ
มีมี
ไปไปชาร์จเลยไหม
เฮ้ย
มันไปแล้วไปแล้ว
มันจะตายมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มันไปแล้ว
อยู่ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
หลบหลบไม่ทัน
อ่า
มีบอกไหมเนี่ย
มีอันเดียว ไปเลยเว้ย ไปไปชาร์จหน่อยดีจะตายแล้วอะ
อันหนึ่งดีจะตายแล้วอะ
เฮ้ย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 ไปยิงยิงยิงเออ
โอ้โห
ของเราอะนะเรียนก็ไม่เรียนโดดก็โดดคุยก็เยอะคนอะไรวะ โอ้